ถือลูกหลานมื้อนี้ลูกหลานที่จุดธูปเลขใหญ่ให้เพิ่นถ้าในจิตของลูกหลานคิดว่าจะออกตัวใดขอให้ลูกหลานจุดธูปมาเป็นตัวนั้นเด้อ ปู่ ให้มาเป็นตัวนั้นเด้อ เดี๋ยวเอาตัวจริง
เจ็ด
จุดตัวใดออกตัวนั้นไปจุดบ้านตูมนั่นรอบที่สามแล้วนี่บ้านตูมล้อซื้อบ้านตูมซายางไก่เลยทราบว่าแม่น้ำนี้ไปจุดเลขไว้โอ้ยไปใส่กับว่าอุ้ยแม่น้ำนี้เจ้าคือไปจุดเลขแม่นแถบพะนะบ้านตูม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่น้ำนีนี่จุด
เพิ่นย้ำให้เนาะ
ว่าสิออกตัวใด
ธูปกับแม่น
เลขธูป
เออปูเพิ่นย้ำให้เนาะ
ของรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าแม่น้ำนีจุดธูปก็แม่นนะคะท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
สาธุปู่เอ้ยยาสีปทุมปู่สีโทเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินที่คุ้มครองลูกหลานเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานเคารพนับถือลูกหลานมื้อนี้ลูกหลานที่จุดธูปเลขใหญ่ให้เพิ่นถ้าในจิตของลูกหลานคิดว่าจะออกตัวใดขอให้ลูกหลานจุดธูปมาเป็นตัวนั้นเด้อ ปู่ ให้มาเป็นตัวนั้นเด้อ เดี๋ยวเอาตัวจริง ถ้าธูปตัวนี้ออกมาเป็นศูนย์เจ็ดอีกอะ
ว้ายขายหน้ารถแล้วข่อย
เจ็ดเก้าเจ็ด
เอาพี่น้องเอฟซี
เลขถูกเหรอ
รอเลขธูปแม่น้ำนีนะจ๊ะถ้าออกมาศูนย์เจ็ด
อ๋อ
จุดตัวใดออกตัวนั้นไปจุดบ้านตูมนั่นรอบที่สามแล้วนี่บ้านตูมล้อซื้อบ้านตูมซายางไก่เลยทราบว่าแม่น้ำนี้ไปจุดเลขไว้โอ้ยไปใส่กับว่าอุ้ยแม่น้ำนี้เจ้าคือไปจุดเลขแม่นแถบพะนะบ้านตูมอ่ะ
คือได้ยินว่าไปจุดอยู่พุ่นแล้วบ่จ้ะ
มื้อนี้แวะไปบ้านซาบ่ได้แวะไปยักเทียเพิ่นมาเอ้าคือไปจุดเลขไว้แม่นแถเขาซายางไก่พะนะ
อืมธรรมดา
สามตูพุ่นแม่บ้านนั้นไปถือตั้งได้ตั้งสามแสนพุ่นอ่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านตูม
ลูกหลานพญานาคไปไสก็ต้องพารวยมังหัน
บ้านตูมถือเบิดบ้านวะ ไปจุดไว้ให้เขาเนาะ ก็จุดแม่นโพสสามตัวตรงสองรอบละ
สามตัวตรง
รอบที่สามจุดได้สี่ศูนย์แปด ก็บ่แน่ได้ล่ะจุดไปแล้วอาจสิออกเด้อ ปูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวตะขออบตเพิ่นก็ได้ อืม ปูศักดิ์สิทธิ์เด้ออันนี้เลขไทยเด้อปูเอ้ยคือว่าเลขไทยบ่แม่นเลขฮานอยบ่แม่นเลขลาวลูกหลานขอเลขไทยวันที่งวดวันที่สิบหกมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดนี้ปูบอกว่าเลขสิมาพศหกสิบเจ็ด ตามปูบอกขอให้เป็นตามฝันเด้อ อันนี้เลขไทยเด้อต้องมักบักนัดเด้อ
มากบักนัด
เรามาปูพันตาบ่
อืม บอกเอานี่ละ
อยู่ใกล้ๆปูพันตา
อืม
แม่น้ำนีจุดตัวไหนออกตัวนั้น
จุดตัวไหนออกตัวนั่นบ่ค่ะ
ไปจุดอยู่บ้านตูม จุดบ้านตูมไปออกเบิดเลยทั้งสามรอบละสองรอบแล้วรอบที่สามไปจุดไปได้สี่ศูนย์แปด
ค่ะ
รอบก่อนหน้านั้นไปจุดครั้งแรกได้เก้าห้าสาม ครั้งที่สองได้ศูนย์ได้หกศูนย์สาม
ค่ะ
ตอนนั้นถือตัวถือหลายแสนตัว อันนี้อะไรเอายกขึ้นปะ
เดี๋ยวรอดูเลขทูปนะคะเนาะ
เราดูเลขถูกเด้อว่าจะเป็นตัวใด
ว่าจะได้ตัวไหน
โอเค
อ่า
ตัวเลขจะตรงกันหรือเปล่า
เพราะว่าเลขธูปนี่ก็แม่นความฝันก็แม่น
ใช่
เนาะค่ะ
ส่วนมากฝันแบบใดธูปก็ตรงกันไหมมันจะตรงกันฝันกับธูป
อ๋อ เหมือนเพิ่นมาย้ำ
แมนงวดนั้นฝันได้ศูนย์เก้าห้าจุดธูปก็ได้ตัวเดียวกันได้ทั้งสามตัว
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาออกศูนย์เก้างวดหลังมันก็ออกเก้าหามาอีก
ค่ะ อืม
เก้าหาน้ำกลนไหมก็มาออกอีกอืมยายนั่นคนนั้นเราซื้อน้ำประจำเราถือน้ำประจำเราเป็นคนหูเบิดเลขอะตัวใดตัวใดนั่นมาเขากล้องมามา
ค่ะ <laughs> คุณยายเพิ่นซื้อน้ำตลอดซื้อน้ำทุกงวด
ใช่
ซื้อน้ำทุกงวด
ถูกน้ำตลอด เออเพราะว่าเรามาให้ตลอดแมน
สิน้อยสิหลายก็อยู่ที่เราสิลงทุนมีงบประมาณเท่าใดเนาะ
แมน
เอาเหมือนจะเป็นเลข
ซูมเห็นบ่ล่ะพี่น้องเอาซูมซูมซูมเบิ่ง
หัวคือเป็นแต่เลขแปดแหละหัว
แปดกับนี้ได้ล่ะ
มาลุ้นมาลุ้นเลขทูปว่าจะตรงกับ
ซูมซูมพี่น้องเห็นบ่
ความฝันแม่น้ำนี้ไหม
เอาศูนย์เจ็ดมีไหมมีศูนย์เจ็ดไหม
อืม
เอาศูนย์เจ็ดมาเบิ้ง
มีอยู่
เอามายกมาพี่จ้า
โจมแผงมาพี่เลย
ยกมาพี่เบิ้ง
โจมแผงมาพี่เลย
จ้าโจมแผงมาพี่เลยค่ะ
นี่จะไป
อันตรายทำไม
นี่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 มา
โจมแผงมาพี่เลยไหม
โจมแผงไม่เราเรียกโลด
แม่น้ำนี้จะเหมาแผงบ่
หกศูนย์เจ็ด
นี่เลขแม่ลำนี้นี่เลขแม่ลำนี้มากอะ
ที่เหมาแผงกันเตะ
หกศูนย์เจ็ดอุ้ย
ทุกคน
หกศูนย์เจ็ด
ตรงเลย
โอ้หกศูนย์เจ็ดเต็มมาดกากเลย
ตรงเลยเห็นปะ อ่า
โอ้
พี่น้องเอ
แมน้
ยบัดที่นี่
เลขแม่ลำนี้มาคือเก้าศูนย์เจ็ดกับหกศูนย์เจ็ดตัวเดียวกัน
เต็มมากกาก เออ
ค่ะ
มีเก้าศูนย์เจ็ดบ่น่ะนะไม่เพิ่นอีกแน่น่ะ
เราก็ตัดซื้อเอาเด้อตัดซื้อเอาหกเจ็ดนะ อย่าลืมหกเจ็ดฟาดไปพันคูณพัน
อืม
อุ้ยเอาเลยพี่น้องบัดนี้มักกะจัดคัดกะพัน
อันนี้ อันนี้แม่น้ำนี้ดึงให้ผู้ใดน่ะหรือว่าดึงเอาเอง
เอาเอง
ที่นึกว่าจะดึงอันให้
ตัวใดก็ค่ะ
เอาเอง
ยูทูบ ซั่นดอก
นี่เด้
อ๋อเลขหยังคะนี่
เลขที่ฝันได้น่ะละหกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ว่าจะได้ก็ฟาดหยังก็ว่าหัน
บอกว่าให้เอาหกเจ็ดพันคูณพัน
หกเจ็ด
ตัวมักกับศูนย์เจ็ดฟาดไปเลยพันคูณพัน
ฟาดไปเลย
อืมหกเจ็ดนี่
พันคูณพัน
หกเจ็ดเจ็ดหก
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คือความฝันเด้พี่น้องเอ้ย
เป็นตัวเลขความฝันนะคะ
ใช่
พันคูณพัน
ศูนย์เจ็ด
อ่าเดี๋ยวเรารอดูเลขธูปว่าจะได้ตรงกันไหมแต่ว่าแม่น้ำนีนี่จิบลอตเตอรี่มาแล้วศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดได้ตรงใจเลยลอตเตอรี่
ใช่
ตัวแรกเลขทูปตัวอะไร
แปดแล้วไม่ใช่จะแปด
แปด
แปดมาแล้ว
ศูนย์เหรอ
นะ
จ้ะแปดมาแล้ว
แปดศูนย์แล้วมั้งปกติถ้าแม่น้ำนี้บ่ได้เขียนถ้าแม่นี้ซื้อเองแม่นี้เน้นแค่นั้นอ่ะนี่ก็คือให้เพื่อนซื้อขึ้นซื้อลงใหม่เนาะ
ค่ะ
อืมมันก็บ่มีเลขหลายตัว
แต่ว่าตัวที่แม่น้ำนีจัดหนักไว้ตอนนี้คือตัวไหนค่ะ
อืมตัวนี้
หกเจ็ด
กับศูนย์เจ็ด
กับศูนย์เจ็ด
แล้วก็มีเลขสามตัวก็เนี้ยเก้าศูนย์ห้าใช่
เก้าศูนย์ห้า แต่ว่าเก้าศูนย์ห้านี่เป็นเลขที่แม่น้ำนีให้ตามในงวดก่อน
แมนให้ตามงวดก่อนฝันเพราะว่าเคยออกน้ำกลตลอด
ค่ะเพิ่นเขียนปู
เป็นเลขที่ฝันในงวดก่อน
จ้ะ
ผู้เขียนใส่มือให้แดงจริงๆ
ปูเขียนเพิ่นนั่นเว้าฝันงวดก่อนให้ฟังหน่อยค่ะที่ปูให้สามตัว
ผู้ให้ผู้เขียนใส่มือให้สามตัวแดงจริงๆเลยเก้าศูนย์ห้า
อืม อันนี้มันบ่ออกงวดก่อน
มันบ่ออกงวดบางนั้น
มันไปออกศูนย์สามงวดพูนอีกที่ให้
มันไปออกศูนย์สามที่เพิ่นฝันให้เขาก็เลยมั่นใจว่าเลขเขาเคยมาน้ำก้น
ค่ะ
อาจวันนี้อาจสิมาก็ได้
เก้าศูนย์ห้า
แมนอันนี้คือว่า
แดงจึงคืงเลยบ่ค่ะมันเขียนใส่มือค่ะ
แมนเพิ่นเขียนใส่มือให้ก็คือมั่นใจอย่างคักในงวดตอนนั้น
อืมถ้ามันออกงวดบางหนึ่งออกเก้าศูนย์ห้านี่ได้หลายค่ะ
แมน อาสิว่างวันนี้ล่ะ
ค่ะ
อย่าลืมตามตัวเลขเก่าด้วยเด้อ
แมน
แต่ว่างวันนี้ฝันเพิ่นมาบอก ศูนย์เจ็ด กับ หกเจ็ด ให้เอฟ
ใช่
ซี ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะส่วนเก้าศูนย์ห้า
แมน อืม
เป็นเลขตามงวดก่อนที่ปู่เขียนใส่ฝ่ามือแม่น้ำนีให้
แมน อืมกับสามแปดกับสามแปดอืมตามสามแปดเลย
สามตัวแดงจึงครึ่งเลย เก้าศูนย์ห้า
ไม่
กับ สามแปด
ใช่อืม
ค่ะ แต่ว่าสำหรับงวดนี้เพิ่นมาบอกแค่สองคู่
ใช่
ศูนย์เจ็ด กับ หกเจ็ดเท่านั้น
ใช่
แต่ว่าเห็นเอฟซี
แต่แม่น้ำนี้ฝันดีเด้
ค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะฝันดี
อืมแม่น้ำนี้ฝันอย่างดีเด้
ฝันว่า
ฝันว่าปูให้แล้วสูก็ซื้อเอาทั่วกับพ่อสอเด้ปูบอกฮอดปานนั้น
โอ้
อืม
แม่นหัวเลขศูนย์มัน
หกแล้ว
หัวเลขศูนย์บ่
โห
เลขหกเลขหก
หกบ่
หกเจ็ดข้างล่าง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
อืม
ท่านได้ถือพี่น้อง
เดี๋ยวรอดูเลขธูปว่าจะตรงกันไหม
แปดหกล้อลูกเลขถูก มันก็ไม่ไกลกันนะ
เนาะ
เพิ่น
หกเจ็ดก็หกแปด
ค่ะ
หนึ่งแปดหกเพราะว่าเออ
เป็นแต้มลงแต้มเลย
แมนเพิ่นขึ้นแมน
ขึ้นแต้มลงแต้ม เรายังไม่ได้ขึ้นแต้มลงแต้มให้
แต่ว่าขันเขียนขึ้นให้ก็สิได้แต่ว่าให้ฟังนำ
แม่ให้ฟังเอา
แปดบอก
คืองวดก่อนเพิ่นฟังเพิ่นไปถือบอกกันถือเบิดบ้าน
บ่มันแปดแปด
จากมันปลายมันบ่นั่นบ่แปดแปดบ่ติดแฮมวะ
ค่ะ
จาก
เดี๋ยวรอเบิ้ง
รอดูรอดูใจเย็น
ศูนย์ เป็นศูนย์หรือแปด
คัน
อุ้ยคล้ายๆศูนย์ว่ะ
ศูนย์เลย
อืม
บ่แม่นแปดศูนย์เจ็ดบ่
นะ
ว่าเป็นศูนย์เลยตัวที่สอง
แปดศูนย์เจ็ดนี่ก็บ่เฮ่เลยบ่เนาะจ้า
ใช่ แมน
จัดหนักเลย จากพันคูณพันแม่น้ำนี่สิบ่ไปเอาสองพัน
มันขาดเครื่องเดียวเนาะแก
สองพันพุ่นบ่
แม่น
โอ้ยแม่นี่บ่นี่ดอกแม่ใหญ่นี่อยากให้
ศูนย์แล้วนะ
เอฟ ซี ถือ
เนาะจ้า
ศูนย์ศูนย์
ว่า
ศูนย์อีหลีอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อืม
อย่าบอ
เลขศูนย์
แปดศูนย์
กว่าตรงกันกับอยู่วัดตะเคียนบ้านตูมเด้อตะเคียนบ้านตูมสี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์
อัน
อ๋อ
แปด
นี้แปดศูนย์สี่ว่าไงอ่ะ
<laughs> มันก็ตรงกันสิ
แปดศูนย์เจ็ดให้ตะกัน
แปดศูนย์เจ็ดนะครับ
อืม ศูนย์สี่นะเลขแม่น้ำนี้เขียนให้ก็เอาได้นะ
ข่อยว่าสิถาม
ศูนย์สี่นี่เจ้
ตัดซื้อ
เจ้าอยู่เก้าศูนย์สี่เจ้าได้มาจังได
มีเลขสำนันแล้วนะ
ขึ้นเด้โอ้ลงเด้
ขึ้นลงเอา
เตี้ย
ปูงวดก่อนนี่ปูเขียนใส่ฝ่ามือให้เราเก้าศูนย์ห้าแล้ว
ลงลง
อืม
สำหรับเราน่ะมันขึ้นลง
นั่น
แมน
ศูนย์นี่ลิ
ศูนย์
อืม
ศูนย์
นี
แปด่ศูนย์
แปดศูนย์แล้วค่ะเลขถูกอะเลขถูกแปดศูนย์เด้อ
มีตัวขึ้นเนาะ
อืมอยู่ในนั้นก็มีนั่นเห็นว่าตรงกันเลยนั่นเด้นั่นอืมถ้าบ่เฮ็ดไว้จังซี่บ่ได้เลขปูมีขึ้นมีลงลงหนึ่งตัวขึ้นหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติแม่นี้ซื้อคนเดียวนี่แม่นี้เอาแค่เม็ดเดียวก็ออกแต่นี่มันมีคนซื้อน้ำหลายแม่นบ่
มารอลุ้นตัวที่สามนะครับว่าจะเป็นตัวไหน
เพิ่นก็เลยให้มีปัญหาว่า ให้ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
รอตัวที่สามจะ
ค่ะ
จักกี้แม่นี้ซื้อ
เป็นเจ็ดไหม
ซื้อแบบว่าบ่ได้ออกซื้อออกหยังจังซี่เม็ดเดียวคือเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
ตลอดติดต่อกันตลอดนั่นเด้ย้ายนั่นเด้แล้วซื้อน้ำตลอด
ตัวที่สามจะเป็นเลขเจ็ดหรือว่าจะเป็นตัวไหนรอรับชมกันเด้อ
ค่ะ
เอฟซีทุกท่านนะครับผม
ขอให้เป็นเลขเจ็ด ขอให้เป็นเลขเจ็ด
แม่นุ่นนี่บอกว่าขอให้เป็นเลขเจ็ดนะครับ
แปดศูนย์เจ็ด
คุณตั้งโอ้ยมันสิลุก
อ่าเดี๋ยวรอดูเลขธูป
มันนั่งแล้ว
แปดศูนย์
นะคะ
อืม
เลขทูปแปดศูนย์ค่ะ
ลุ้นตัวสุดท้าย
ลุ้นตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายขอเป็นเจ็ด
เอา นี่ตัวสุดท้ายอยากให้เป็นตัวไหน
เจ็ด
อ่ะเจ็ดลุ้นกันนะครับ
บ่เจ็ดกับสี่นะ
นี่
บ่เจ็ดกับสี่เพราะว่าเลขเขาใจใจเฮาเฮามักอยู่แล้วศูนย์สี่ศูนย์แปดว่าแต่มีศูนย์
แปดศูนย์แปดนี่ไง
แต่เพิ่นก็ให้เฮาแต่ใบไม้อย่าแปลกใบไม้แห้งๆบ่ทันหายอยู่ใบไม้ล้นเซมอ่ะนะใบไม้ออกศูนย์เลขห้าน้อยใบไม้ตัวนั้นหายแล้วย้ายนั่นเก็บไว้ใส่บ่หาย
อ่านอ่านให้เจ๊ฟังนะ
เป็นเลขตัวไหนก่อนค่ะ
อุ้ย เฮ้ยมันแม่นสิเจ็ดสติข้างล่างไหมอะ
มึงหัว
อ้าวเบิ่งหัวก่อน
รุ่นพัฒนา
อ๋อ
รุ่นรุ่นอะไรเงี้ยออกเปรียวน่ะ
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่น
เสียงแม่น้ำนี้รุ่นอยู่ต้นคูณ เอฟ ซี ถึงใจหลายอ้าปาดปาดปะเนาะ
เอารุ่นแบบเงี้ยไอ้เงี้ยออกเปรียวเถอะ
โอ้
เอา
ให้ศักดิ์สิทธิ์เด้อศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่เอ้ยปู่เอ้ยให้ศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่เอ้ย
เดี๋ยวรอนะคะผู้ใดยังบ่เห็นตัวเลขก็ให้รอก่อนนะคะเพราะว่ามีหลายกล่องเนาะ
วินาทีนะครับผม
เดี๋ยวมันจะบังกันนะคะ
ลุ้นระทึก
ปูดปูก็ให้ตรงใจเจ้าของโพดให้เลขตรงกับที่เจ้าของให้
หาแล้วก็ เนาะเป็นหาบ่
ฮะ
เฮ้อ
ฮะ
หา
แปดศูนย์ห้า
ปา
ขึ้นแต้ม
แปดศูนย์
ดสามโต
ลงแต้มให้กัน
ห้า
เลย
อืม
ลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะเป็นตัวไหนให้ออกมา
หาละจ้า
แปดเอ้ย
ออกมาโหลดศูนย์ห้า
ลงแต้มลงแต้มตัวนี้
ยายน้อย
ฮะ
แปดศูนย์
เลขตรงใจ
ขึ้นแต้ม
ห้า
เขาเลย
ลงแต้ม
ลงแต้มตัวนี้
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
เขาใจเขายางมักได้แปดศูนย์ห้าเพราะว่าเขาสิลงไว้
แปดศูนย์ห้า
ละเก้าห้าเก้าศูนย์ห้าเขียนลงให้เพื่อนแน่แปดศูนย์ห้าลงในกระดาษเนี่ย
ศูนย์ห้าก็มีนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์แปด
ปา
เลขทูป
นี่ครับ
ดเดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ้งเดี๋ยวสิว่าตัวออกไปได้บ่ออกไปค้าบ่ลอตเตอรี่อยู่หน้ารถ
ปาดข้าง ฮะ
ได้ออกไปโลดเอาลอตเตอรี่ซื้อๆสิเป็นหยังเนี่ย
ได้ครับผม เดี๋ยวจะว่าตัว
ให้เก้าศูนย์ห้า เลขปูมักออกน้ำก้น
อืม
เห็นบ่ขนาดจุดธูปยังมาออกน้ำก้นเลยเห็นบ่
อืม
ค่ะ
มันก็เลยกลายเห็นบ่ก็เลยไปเอาว่าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าบ่มีเด้
สามตัวตรงตรง
เอาแปดศูนย์ห้าเห็นบ่
ศูนย์ห้า
สวยมากเลยเห็นบ่นี่เด้อแม่น้ำนี้ซื้อแม่น้ำนี้ฝันแม่น้ำนี้ตามเลขของแม่น้ำนี้แต่
ค่ะ
จ้า
ก่อนแม่นี้ตามศูนย์สามมันก็ออกอันนี้แม่น้ำนี้ได้งวดก่อนเก้าศูนย์ห้า งวดนี้ก็เลยมาตามแต่เหลียเสียได้พี่น้องไปเบิ่งเลขทูบ เลขทูบกับสื่อใบขึ้นมาตรงกันแท้พี่น้อง
เลขทูบตัวใดแม่น้ำนี้เลขทูบตัวใด
เลขทูบแปดศูนย์ห้าอันนี้ซื้อก้อนจุดทูบนี่
แปดศูนย์ห้า
อ่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้
เดี๋ยวพี่น้องเลย
ซื้อก้อนจุดทูบ
อ
ซื้อก่อน
เด้
โอ้ปานตา
จุดธูปนะครับ
อันนี้
เห็นเนาะ
ซื้อก่อนจุดทูบนะ
คือ
เอาเนี่ย
คะนี่
แม่แม่น้ำนีอธิษฐานไว้ว่า
เอาถือไว้เออ
อธิษฐานว่าให้จุดธูปออกมาบอกปู่ว่าให้จุดธูปออกมาให้ตรงกับเลขที่เจ้าของซื้อไว้เลขในใจเจ้าของแต่จุดธูปออกมาแล้วก็ตรงเป๊ะ
ย้ำให้
พี่น้องว่าเหลือเสื้อบ่เป็นเรื่อง
ถ้า ถ้าตัวไหนจะออกขอให้ย้ำให้ตัวนั้น
แมน ถ้าปู่บอกว่าถ้าสมมุติปู่สิให้นี่เลขธูปกับเลขตัวเจ้าของฝันอยู่ที่ตัวเดียวกันเลยเด้
จ้ะ
จุดออกมาเป๊ะเลยคืองวดเก้าศูนย์ห้านะ
ค่ะ
ออกศูนย์เก้านั่นนะนั่นแหละตัวเดียวกันเลย
ค่ะงวดนี้ได้งวดนี้ได้
เป๊ะเป๊ะ
นี่เห็นบ่เป๊ะ
แปดศูนย์ห้าตรงเป๊ะ
ใช่ แปดศูนย์ห้าแล้วบ่แล้วเด้อยู่บ้านตะเคียนแปดศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดเนี่ยขึ้นลง
อ่า อ่า ขึ้นขึ้นลง
อย่าลืม
เหลือเสียบ่มันก็อยู่ในเลขของเขาอยู่แล้วศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ลงเนาะค่ะเนาะ จ้า
มีกันภาพพร้อมตัวนี้เนาะ
เออ อยู่นั่นศูนย์สี่อยู่นี่ศูนย์ห้า พี่น้องเบิ่งเราก็ไปอัน
แม่น้ำนี้
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
อะไรวะ
ให้ไปซื้อตามเด้อ ปูซอยทุกคนได้ปังๆนะปูเอ้ยปูกับยาเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินที่คุ้มครองลูกหลานอยู่นี่ก็ขอให้ปูให้ปังเลขของปูให้เด้อออกเด้อสาธุ
แม่น้ำนี้คนสวยนะคะ
ตามแม่น้ำนีไว้แม่น้ำนีบอกว่าสิพารวยติ
จะพารวย
พาเอฟ
นี่เด้เห็นบ่เลขอะเห็นบ่ตัวเดียวกัน
ซี รวยเนาะ
ค่ะ
เลยเห็นบ่
อื
จะพาเอฟ
ม
ซี รวยงวดนี้แมันบ่จ้า
เบิงเบิงอยู่น้ำต้นคูณอีกเด้อพี่น้องอยู่น้ำต้นคูณอีก
เออ
ต้นคูณหมอง
ค่ะ
เป็น
ใดแม่น้ำ
เออ
คุณอีก
นี้ต้นคูณหมองใด
ต้นคูณอีก
เออ
ต้นคูณศูนย์หาเลยน่ะน่ะพวงมาลัย
ศูนย์ห้า
ตรงใด
บังไว้
ห้า
ค่ะ
แม่
ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้า
ชัดเลยพี่น้อง
ห้า
ศูนย์
บัดนี้
ศูนย์ศูนย์หาเลย
ตรงใดค่ะแม่น้ำนี่
อุ้ยเอาพวงมาลัยบังไว้ยันเขาเห็น
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เปิดให้เบิ้งนะจ้าเปิดให้เบิ้งนะ
ไปเปิดไปเปิด
ให้ผมซี่ปะ
เออเออให้
เออให้พระเดียมซีให้ก็ได้
ให้ให้ไอ้พองๆแล้วสี่ก็ได้
ให้พวงพวงกับซีก็ได้
เรามาก
ผู้น่าชัดแจ๋วบ่พี่น้องซูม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 
เห็นปะ ห้าศูนย์นะครับเห็นปะ
แมนชัดแจ๋วเลยผู้นะ
เห็นแล้วเนี่ยห้าศูนย์
นั่นละหาศูนย์น่ะเห็นบ่ซูมเห็นบ่
เอาเห็นแล้วมาสี่เบิ้ง
ห้า
ไปบังงูเจ้าบ่
เออ
นะเห็นคือกันบ่
บังคัก
ซีเบิ้งนั่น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 
ใช้ทางไหน
หาศูนย์คอยใส่แว่นตายังเห็นเลยนะเลขหาก็เลขศูนย์มองโก่งนะคะดำๆนะ
อ๋อ
บ่ทันได้เบิ่งชัดดอก
ปูเอ้ยเอให้งามแล้วก็ให้โปกให้ปังเด้อปูเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืมให้ปังๆให้พี่น้องเพิ่นได้น้ำกันทุกผู้ทุกคน
คนให้เลขใส่เสื้อแดง ใส่เสื้อแดงปังอยู่แล้วนะคะ
นี่ไงเสื้อเห็นไหมมหาเศรษฐีพุ่นเลขที่ฝันปูเขียนใส่มือให้เก้าศูนย์ห้าจุดทูบได้แปดศูนย์ห้าลดลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแปดศูนย์ห้านำเด้อ
มหาเศรษฐ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาแล้วครับ
อืม ซื้อขึ้นซื้อลงเอาแต่ศูนย์ห้านะลอตเตอรี่แม่น้ำนี้อยู่ประมาณสิบใบแล้วศูนย์ห้านั่นเพราะว่าซื้อก้อนหนาจุดทูบ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอ
อืม
ค่ะ
ไว้อ่า
แค่ไว้แค่ไว้
เฉพาะศูนย์ห้าเนาะ
หนึ่ง
จ้ะ
สอง สาม
แคป
สี่
อ่าแค่ไว้
ห้า อ่ะพอแล้วเราได้